สอง อี พี สอง
อาเนยขนมมิลิน
เราจะหาแมป เล่น เดี๋ยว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  ไหนเฮ้ย แบบนี้ไหม เอาไหม ลองดูไหม พี่ชอบแมปอะไรไต่ๆนี่แหละเฮ้ยอันนี้แหละน่าเล่น ไปทุกคนไปกัน มา พี่จะเล่นให้ดู เอ้า อะไรคนนี้คืออะไรเนี่ย แบบเหรอ ทุกคนง่ายมาก
แค่เส้นไม่กี่เส้นสู่สติกเกอร์ไลน์ที่สร้างราย
ง่ายไหม ทุกคนคือง่ายมากเลยอะ โคตรง่าย เดี๋ยวพี่เล่นให้ ดูหมุนกล้องอีก นี่ เป็นไง เก่งล่ะ <laughs>
อันนี้ร้านพี่ปะ ร้านพี่ ที่ไหน
ทุกคนคือเดี๋ยวพี่เวฟไปนะ ทุกคนถึงแล้วไป ไปย่าง อันนี้ก็จะง่ายๆจิบจอยจิบจอย อืม นี่ไง ง่ายมาก ง่ายมาก จริงๆ อืม แต่มันง่าย อ่ะทุกคนดู พี่ไปเลยไป ไปต่อเลย ด่านที่สิบเอ็ด ไปด่านที่สิบสอง สิบสอง
เออแม่เราคุยกันแบบได้กินข้าวหน้าร้านแล้วแหละ
สิบสามแล้วนะทุกคน ไป สิบ หืม เดี๋ยว สิบสี่ตอนไหน สิบหกแล้ว อ้อ นั่นแหละ เนี่ย ไอ้ตรงเนี้ยไปไม่ได้ ทุกคนเราก็จะค้างอยู่แค่แมปนี้ ตรงนี้แหละ ไปแมปอื่นกัน ใครอยากให้พี่เล่นออบบี้ หนึ่ง สอง สาม เล่นอะไรดี อืม เออ เดี๋ยวพี่หาแมปก่อน อืม เอานี้ดีไหมอ่ะ เดี๋ยว อืม ลองดู โอ้ เรามาไต่กัน
ไอ้นชามันกี่โมงนะ
ฮะ เฮ้ยไต่อันนี้ดีกว่า
ไม่ใช่ โทรมาถึงไม่ใช่
เฮ้ยเฮ้ยทำไมอันนี้ไต่ไม่ได้ไม่ไต่อันนี้
หก หกพัน
อันนี้อันนี้อันนี้
อืม
โอ้
ถึงใครถึงช่อง ช่องไม่ใช่ผม
ไต่ไหนดี
ผมยาว
ทุกคนอยากให้พี่ไต่ตรงไหนอีก
ฉันจะฉายาเจช่อง
ไต่นี้ไหม ไม่ได้อะ
เป็นเหมือนลิซ่าเลย
เฮ้ยเดี๋ยว
อืม แล้วผม
เล่นอันนี้
ไรผมมัน
อืม
ไม่หายเลย มันไม่มันตอนนั้นมันบอกว่านชาตัด แต่นี่แล้วนะ
เอานี้ไหม
ไรผมมันคือไม่
ไปด่านนี้เลย
ติด
เออ
เออทำไมมันไม่หมาย่ถึงว่าหวีน้องมันไม่เคยหวี
นี นี่ ไปด่านนี้
ไรผมรีบเลยทีเนี้ยดูมันแบบ
อันนี้เลยไหม เนี่ย เฮ้ยแต่มันง่ายปะ พี่ลองไต่ดูกันดูพี่ไม่ค่อยถนัด มันจะไปแบบเนี้ย โอเคถ้างั้นไต่เป็นสีอื่น
ถ้าหวีเด็กคนอื่นมันก็เห็นผมมัน
พี่ลองไต่ อันนี้ดู
มันก็ยังลูก
ลองไต่ดู
ไม่ใช่
เฮ้ยไม่ได้อะ ถ้างั้นไต่
เด็กเลยดี
ไป
มันดูไม่คนอื่นมันก็ไม่ดูสกลสกล
เฮ้ยเมื่อกี้ได้แล้ว เฮ้ย
มันดูเหมือนแม่ไม่เคยหวีผมให้มัน
ไปไต่อันนี้
ใช่
เออ
มัดมัดยังไง อะไร
อันนี้
ลุกขึ้นหัวนะ ลุกหัว
เฮ้ยไม่ได้
ไม่เป็นทรง
โห เอานี้ดีกว่า
ถึงมันผมยาวแต่พี่ไม่เคยมองว่าราชาผมยาวยังไง
เฮ้ยสุดขีดเลยเหรอ นี่ลองดีกว่า
ใช่ไหม ผมมันไม่เป็นผมอะ
ไม่จริง ว้าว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 ยากจัง งั้นไปเล่นอันนี้กันทุกคน
แต่นั่นผมงอก็ยังเห็นผม เหมือนผมยาวแม่คิดหมายถึงอะไรวะ
ทุกคนคือเราก็ต้อง
อืมแล้วจะงอยหลอมแหลมหลอมแหลม
พอแค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวต่อ อี พี สาม บ๊ายบาย